สวัสดีครับ 1009สมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน วันนี้1009สมุนไพรก็มีสมุนไพรดีๆที่ขึ้นอยู่ตามป่าตามโคกตามนามาแนะนำอีกเช่นเคยครับ เป็นไม้ป่าที่1009สมุนไพรคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กครับ เพราะเวลาไปป่าไปนาหน้าฝนก็จะเอาลูกมากินครับ เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณดีในการช่วยบำรุงไต แก้ท้องอืด แก้อาการท้องบวม ช่วยขับโลหิตและน้ำคาวปลาของสตรี เป็นยาแก้มดลูกพิการ แก้มดลูกช้ำบวม และอาการตกขาว รวมไปถึงใช้เป็นยาแก้ไข้ แก้ปวดศีรษะได้ด้วยครับ วันนี้1009สมุนไพรจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ ต้นเม่าไข่ปลา หรือต้นมะเม่าไข่ปลาครับ ต้นเม่าไข่ปลาจัดเป็นไม้พุ่มยืนต้นขนาดเล็กครับ แต่กิ่งก้านเป็นทรงพุ่มสูงประมาณ 2-6 เมตร โดยเปลือกของลำต้นจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน แตกเป็นสะเก็ดเล็กๆ โดยเราจะพบต้นเม่าไข่ปลาหรือมะเม่าไข่ปลาได้ทุกภาคของประเทศครับ โดยจะขึ้นทั่วไปตามป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ ตามป่าละเมาะ ชายป่าดิบ ป่าโปร่ง ตามป่าชายเลน ชายฝั่งทะเล ตามที่ราบโล่งลุ่ม ตามทุ่งหญ้าเรือกสวนไร่นาทั่วๆไปครับ ใบก็จะเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับในระนาบเดียวกัน ลักษณะใบเป็นรูปรีค่อนข้างกลม รูปรีแกมขอบขนาน หรือรูปไข่กว้างถึงรี ปลายใบมนหรือเป็นติ่งเล็กน้อย โคนใบมนกลมถึงหยักเว้า ขอบใบเรียบ ใบกว้างประมาณ 2-5 เซนติเมตร ยาวประมาณ 4-10 เซนติเมตรครับ ดอกของเม่าไข่ปลาจะออกเป็นช่อเชิงลดตามซอกใบและปลายยอดครับ มีดอกย่อยจำนวนมากและก็ขนาดเล็ก มีสีเหลืองอมเขียวนิดๆ แล้วก็จะติดเป็นผลตามแกนช่อดอก ผลก็จะเป็นช่อติดตามแนวก้านดอกนั่นเองครับ ผลย่อยก็จะมีขนาดเล็ก ลักษณะผลก็จะค่อนข้างกลมรีหรือแบนเล็กน้อยครับ ผลอ่อนจะมีสีขาวอมเขียว เมื่อแก่ก็จะเริ่มมีสีสันสีแดง เมื่อสุกก็จะสีแดงเกือบดำครับ เมล็ดในผลก็จะมีลักษณะกลมแบน โดยจะออกดอกในช่วงเดือนพฤษภาคม แล้วก็จะติดผลในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมครับ สรรพคุณทางยาของเม่าไข่ปลาหรือมะเม่าไข่ปลา มีดังนี้ครับ รากและต้นจะมีรสจืด มีสรรพคุณในการขับปัสสาวะ ช่วยแก้เส้นเอ็นพิการ และช่วยแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย วิธีการก็คือให้นำรากและก็ต้นมาหั่นหรือฝานเป็นชิ้น ต้มน้ำแล้วใช้น้ำดื่มครับ มีสรรพคุณดีในการช่วยบำรุงไต โดยการใช้รากและก็ต้นมาฝานแล้วต้มน้ำดื่มเช่นกันครับ ช่วยขับโลหิตและน้ำคาวปลาของสตรี ใช้เป็นยาแก้มดลูกพิการ แก้มดลูกบวมช้ำ และอาการตกขาวของสตรี โดยใช้รากและกระต้นมาต้มน้ำแล้วใช้น้ำดื่มครับ เปลือกต้นจะมีรสฝาด ใช้เป็นยาฝาดสมาน ใช้รักษาอาการแผลในปากครับ โดยการนำเปลือกต้นมาหั่น หรือว่าฝานเป็นชิ้นเล็กๆครับ ใช้เคี้ยวแล้วก็อมน้ำฝาดไว้ในปากครับ รับรองว่าแผลในปากก็จะหายครับ ใบมีสรรพคุณช่วยแก้อาการท้องบวม และใช้แก้อาการท้องอืด และใช้เป็นยาแก้ไข้ครับ โดยนำใบสดมาต้มน้ำดื่ม โดยให้ใช้ใบสดประมาณ2กำมือ ต้มน้ำให้ท่วมตัวยา แล้วใช้ดื่มครับ ใบนำมาต้มน้ำอาบ แก้อาการโลหิตจาง เลือดไหลเวียนไม่ดี ทำให้มีอาการซีดเหลืองครับ โดยให้ใช้ใบแก่ครับ นำมาต้มน้ำแล้วอาบ วิธีการนี้ยังช่วยแก้อาการไข้ ลดไข้ได้ด้วยครับ ใบนำมาตำแล้วใช้สุมพอกศีรษะ แก้อาการปวดศีรษะครับ ใบของเม่าไข่ปลานำมาตำให้ละเอียด ผสมกับเหล้าขาวเล็กน้อย ใช้ทาแก้โรคผิวหนัง กลากเกลื้อนครับ ผลจะมีรสเปรี้ยวอมหวาน กินเป็นยาแก้อาการเจ็บคอ ทำให้ชุ่มคอ แก้คอแห้ง นอกจากนี้ผลยังมีสรรพคุณเป็นยาระบาย ช่วยแก้อาการท้องผูกได้ดีอีกด้วยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สรรพคุณดีๆของเม่าไข่ปลา หรือมะเม่าไข่ปลา ที่พันเก้าสมุนไพรนำมาฝาก พันเก้าสมุนไพร ถ้ามีเวลามีโอกาสได้ขึ้นป่าขึ้นโคก ในช่วงหน้านี้ก็จะมองหาต้นเม่าไข่ปลา แล้วก็จะเอาลูกมากิน หวานๆเปรี้ยวๆ อร่อยดีครับ พันเก้าสมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ